น้ำมันยังไงไม่รู้
โอ้ย
โดนแล้วโดนแล้ว
ลงแล้ว
ใช่เปล่า
ค่อย
ใช่ใช่เปล่า วิ่งไหม
ๆเราจะถ่ายตรงนี้
เดี๋ยวเผื่อๆเลยนะ ใช่เปล่า อันนี้สละล่าสละ เดี๋ยวให้ขึ้นมาเห็นตัวก่อน ขึ้นทีแรกเดี๋ยวรู้ เหินนะเหินละ ช่อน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 ปล่อยไปปล่อยไปช่อนครับช่อนครับช่อนช่อนช่อนปล่อยไปเออเออปล่อยไป
นะเก็บ
อาจจะแม่เก็บคันเดี๋ยวเอาเบรกเผื่อๆเลยพี่ต๊อด นี่มันอยู่บนกองเดี๋ยวปล่อยมันไหลออกกองไปก่อน เบรกเผื่อวิ่งเผื่อวิ่ง
เออ ไม่ต้องเยอะ
ไม่ต้องเผื่อเผื่อเผื่อวิ่งครับ ฟินฟิน
เอาแล้วเยอะหายเมาหน่อยเดียว
เอา เดี๋ยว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 เจ๊แม่แป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยว
ตึงเปล่าอ่ะ หนักเฉยเลยอ่ะ หนักไม่ค่อยว่านั่นอ่ะหนักเหลือนะเจมขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ทันเปล่า ปล่อยไปอีกเออเอาให้ฟินเอาให้หมดยังไม่รู้จะเอาอะไรทำมัน ถ่ายคนหน่อยถ่ายคนด้วยถ่ายคันด้วยคนด้วยไล่ไป ตัวไม่ใหญ่ครับตัวไม่ใหญ่ <laughs> ชนป๊อกชนป๊อก
อืม
คู่ช่างมันก่อนชนป๊อกชนป๊อก ยังไม่หมดยังไม่หมดเผื่อเบรกเผื่อไว้นะเบรกเผื่อไว้หน่อย
เนี่ยเราจะถึงนี่แหละ หนักอยู่
เออน่าจะไซส์นี้แหละของเจ๊แหม่มอ่ะ
อ่าของเชีย
เอาวนไหมผมวนมาได้ไหมอย่าระวังปลายคันหักนะ ยังยังยัง
ไม่ยอม
น้ำโคตรขุ่น <laughs> ใจเย็น นอกกองแล้ว เดี๋ยวหักเดี๋ยวหักพี่ต๊อด
ใหญ่งัด
เผื่อเลยนะ
เออ
คันไม่ได้ไว้งัดพวกนี้ <laughs> ตัวแค่นี้ก็ทำคันหักได้นะ
ดู
เผื่ออีกเบรกเผื่ออีกนิดนึง
ค่อยๆ
เออว่าคันคันมันนั่นไปแล้ว เจะแม่มถ่าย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 
ลืม เพลิน
<laughs> ถ่ายพี่ต๊อดหน่อย
เพลินเพลิน
เดี๋ยวปลาขึ้นแล้วเดี๋ยวน้ำมันไม่เห็น เห็นไหม <laughs> โดนจนได้
ดูแล้ว มาถึงเกาะช้างแล้วใช่ไหม
โดนทั้งคู่โดนทั้งคู่
อืม ขอแค่โดนก่อนเนาะ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เอาตัวแรกซ้อมมือ
อ่า
นี่ โอ้ยยัง
ไปอีกไปอีก
ตัวมันยังเล็กตะขอตะขอเล็กมันไม่อยู่ <laughs> เผื่อหน่อย ลากมายังเอาเอาให้หมดเอาให้ฟินไหม <laughs> เออเอาให้ฟินไปเดี๋ยวให้มันลอยแผ่ๆเลย
เออ ยังยัง คันขึ้นเยอะนะ
ปลาวัยรุ่นปลาวัยรุ่นปลาวัยรุ่น มาแล้วมาแล้วลากมาลากมา เอ้ยยังเว้ย เออมาแล้วเอาอีกที เออแหละมาอีกที
ดูคนลุ้นก็ลุ้น
ยังยังไม่มาเอา เดี๋ยวเอาอีกหน่อยจะหมดแล้ว อีกทีนึงระวังปลายคันฟับเปิดหน้าลอกเปิดหน้าลอกเปิดหน้าลอก เฮ้ย ลอดสวิงเล่นไงทีนี้
ขาดอ่ะ
เออลอดสวิง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไม่พันไม่พันงัดมางัดมา
งั้นงั้น
จะผ่านสวิง
เอา
สวิงทะลุ เอางัดผ่านสวิง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอางั้น
งัดผ่านสวิง
งั้นผ่านสวิงเลย
อ่ะ อ่ะ
เอา
งัดผ่านสวิงก็เอา
เรียบร้อย เออ
เอองัดงัดผ่านรูสวิงใช่
มาไต่เจมมาไต่เจม
เดี๋ยวตัดเลย งัดผ่านสวิง
โอ้ยขาดนู่น
แจกมันไว้ตักตักหมึกไง
อืม
เราตักปลาช่อน อ่า
ใช่นี
โอ่เค
โอเค
หมดแล้วเหยื่อตัวนี้
เยอะ อะไร
ไปต่อ